เฮ้ย ไปใส่น้อบาดนี้ อู้ พุ่นพุ่นพุ่นครับ อู้ พี่ครับ เรียบร้อย หายอีกแล้วครับ กับเหล็กหายอีกแล้ว สวัสดีครับ ตอนเช้าๆ ครับผม ยามกับเหล็กครับ บ่วงผมกู้ออกเบิดแล้วเด้อ มันพานดีหลาย มันกัดหยิกเบิดเนาะ เอา เป็นจั่งใดหลังแรก เฮ้ย อิหยังติ่งของยาน โอ้ย ห้อยเขี่ยสะ <laughs> ข้างนอก บ่ย่อม ถืกกับครับผม ใส่ไปสี่ห้าหลังนี่แหละครับ แล้วก็แห้วเหยียบอีกหลังหนึ่ง เท่าไหร่ หลังหนึ่งอยู่นี่ครับ เรื่องนี้ เฮ้ย ไปใส่น้อบาดนี้ อู้ พุ่นพุ่นพุ่นครับ โอ้ย หนูรุ่นนี้อีหลี เรียบร้อย ถืกใส่น้อ บ่ตายครับ บ่ตาย ติดขา โอ้ เจอละหาง โอ้ ติดขาติดหางผม เรียบร้อยครับผม โอ้ โอ้ ตก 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 เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะครับ โอ้ ขาไข่เบิด นี่ละ นี่ตัวหนูรุ่นนี้แหละครับ ลูกหนูพุกใหญ่ครับผม ได้ไปละสามตัว นี่ตัวที่สี่ครับผม เหลืออีกอยู่ เดี๋ยวเก็บไว้นี่ก่อน เก็บไว้รถก่อนครับผม ไปผม เก็บเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยตัวที่สี่แล้ว บ่วงเก็บออกจนเบิดครับ บ่วงได้ใส่บ่อย บ่ได้ใส่นะ เอ้า โอ้ นี่ โอ้ อันนี้มาว่างอันนั้นไปซื้อ ว่างเขาไปซื้อครับผมนะ ห้อยกินเบิดเลย บ่ได้ใส่กับ ห้อยกินอีกเสย ไปติดอยู่ข้างพุ่น ลืมใส่นี่อีก หมุนแหน่น้อยนะครับผม พยายามสิได้ไปยามบ่วงอยู่ฝั่งหนึ่งพุ่นครับ ใส่แน่นอนเลย บ่ได้หมายเลย ใส่ละ เฮ้ย อิหยังวะ อู้ พี่ครับ เรียบร้อย ตัวหนึ่ง โอ้ ตัวรุ่นนี้แหละที่ว่ากัดหยิกเบิดเนาะครับ ห้ำเข้าเปลือกครับผม เรียบร้อยเลย แต้มสอง โอ้ งามๆ เลย ลูกหนูพุกใหญ่ รุ่นน้องมันบ่นี่ ไปครับ เรียบร้อย เสร็จแล้ว ทางหนึ่ง รุ่นนี้ละหลายครับ ผมว่าแล้วมันหลายครับ แล่นมั่วผ่านเบิดทุหลัง เบิ่งแห้วเหยียบอีกครับผม เสร็จแล้ว ขามก่อน นี่เอาเหยียบเบิ่งดู โอ้ย ลั่นอยู่ครับ บ่ถืก บ่อยู่วะ แห้วเหยียบผมนี่ สองเทื่อแล้ว มีขนติดบ่นี่ บ่อยู่อะ อันนี้ ลุ้นกับเหล็กกันครับผม ซื้อได้น้อ โอ้นี่ หาย หายอีกแล้วครับ กับเหล็กหายอีกแล้ว โอ้ย ฝุ่น ครับ เรียบร้อย ท้องขาวไง ท้องขาวไง แต้มสามครับผม โอ้ มันมันมัน กับเหล็ก บ่วงบ่ค่อยถืกว่ะ ต้องเจอกับเหล็กครับ นี่แหละ ได้ใส่ไว้บ่ทางในนี่ หาเบิ่งก่อน นี่บ่ได้ใส่ไว้ดอกนะ บ่ได้ใส่ครับ ทีมงานเหลืออีกหลังหนึ่งแล้วมั้ง ลุ้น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  หลังหนึ่งหรือสองหลังนี่ละ นี่แหละ ฝุ่น ท้องขาวเบิ่นๆ แต้มสี่ครับผม เรียบร้อย โอ้ ซุ่มนี่ แต้มสี่เรียบร้อย เบิดแล้วบ่วะ เบิดแล้วล่ะครับ ไปครับผม คันแม่นสิเบิดแล้วล่ะ เบิดแล้ว บ่ได้ใส่ไปอีกดอกครับ ไปยามบ่วงครับ เดี๋ยวหมาที่ไปยามก่อนเนาะ หมาหลายครับ ไปครับผม ไปครับผม หมายนี้ ใส่กับเหล็กไว้สองหลัง ใส่ขี้ไต้ครับผม หมองทางหน้าอีกหลังหนึ่ง หุ่นอีกหลังหนึ่ง เสร็จแล้ว โอ้ย บ่ถืกเขา บ่กินเลย ขี้ไต้ข้างหน้า ใส่ละขี้ไต้ โอ้ย บ่ถืก ขี้ไต้บ่เอา ไต้บ่ถืก บ่วงนี่ บ่วงกับบ่พาหญ้าล้มอยู่ ยังเก็บบ่วงออก เบิ่ง หญ้ามัน ฮอยเหยียบใหม่ๆ เลยอยู่ เออ เบิ่งพานบ่หลัง บ่พานอีกเสยอะ อ้าว คักแท้วะ ออกมาทางนอกพี้ บ่พานอีกเนาะ คักๆ ว่านพานทางพี่หลังว่าน ยามเก็บบ่วงออกนี่พานรถนี่ ห้อยเหยียบหญ้าหัก บ่พาน เออ เก่งเนาะ ใส่บ่ถืกทางมันติ พานก็บ่พาน บ่พานอีก จั่งใดวะ หนูอยู่นี่ไหม บ่พานอีก โอ้ โอ้ พี่ ดำคือลือเลย เรียบร้อยครับผมพี่ เดี๋ยวตั้งกล้องครับผม เรียบร้อย หลุดงามๆ ครับผม นั่น จนได้ จนได้ อู้ มาแต่เช้าเลย เรียบร้อยครับผม นี่ เก็บบ่วงออกก่อน พานดีหลาย บ่ค่อยพานดีปานใดดอกครับ ข้างในนี่ บ่พานเลย นี่อยู่ทาง นี่อยู่ทาง นก ทางผีจุ นี่เอาบ่วง กัดหญ้าเต็ม นี่ดิ จั่งใดนี่ พานอีกบ่มือ บ่พานเลย มันเบิดแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ สรุปกันอยู่รถครับผม สรุปผลงานครับผม แล่น แล่นไป นะครับผม ผลงานมันๆ อยู่ครับผม ห้าแต้มครับ หนูท้องขาวสอง หนูพุกสองครับ หมายแรก หมายสองบ่วงครับ ได้ตัวหนึ่งครับ ติดขาใส่กับเด็ก ครับผม สำหรับคลิปนี้มันๆ ครับผม ไป สุดยอดครับผม สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม